กับรจนาชาแนลค่ะ วันนี้นะคะก้อยจะพาทุกคนไปเที่ยวนะคะที่เกาะไม้ซี้นะคะ เป็นโฮมโฮมสเตย์นะคะที่จังหวัดตราดนะคะนี่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นท่าเทียบเรือสุทธินะคะ เดี๋ยวเราก็กำลังรอเรือมารับกันนะคะ นี่นั่งเรือประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันที่เกาะดีกว่านะคะว่ามันจะสวยขนาดไหนนะคะ นี่ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ อยู่ที่โฮมสเตย์เกาะไม้ซี้แล้วนะคะ นี่ทุกคนบรรยากาศดีมาก นี่เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณแบบที่ทำกับข้าวนะคะ แล้วก็ที่นอนนะคะ แล้วก็เรือที่เรานั่งมานะคะ แล้วก็มีเขาก็จะมีเรือคายักให้นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดู นี่ ด้านหลังกันนะคะ คือทุกคนคือชอบมากอะบรรยากาศดีมากเลยนะคะ นี่มันจะเป็นแบบพวกทางเดินนะคะ ไปสุดนู่นเลยทุกคนมันสามารถแบบลัดเลาะไปแบบที่หินได้ เล่นน้ำกันนะคะ ที่เกาะไม้ดั้งค่ะ นี่ ตรงนี้นะคะก็สามารถดูปะการังได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะพายคายักนะคะ ไปฝั่งตรงนู้นนะคะ ตรงนี้ก็ จะเป็นชายหาดนะคะ ส่วนด้านหลังก็สามารถเดินไปได้นะ เดี๋ยวเราจะลองเดินไปดู ทุกคนหาดนี้เป็นแบบไม่มีคนเลย เป็นหาดส่วนตัวเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะลองเดินไปดูด้านหลัง น้ำใสมากทุกคน น้ำใสจริงๆ อันนี้เราก็ กลับมา เราก็กลับมาจากเล่นน้ำแล้วนะคะ เล่นน้ำเสร็จเราก็ไปเอ่อ เอ่อทำหมึกสายนะคะ ก็คือเอาหมึกสายขึ้นได้มาแบบยี่สิบกว่าตัวเลย แล้วก็นี่ เดี๋ยวเราก็จะอาบน้ำนะคะ แล้วก็แบบเดินเล่นอะไรกันแถวนี้ แล้วก็เดี๋ยวหกโมงเย็นเนี่ยก็จะกินข้าว แล้วก็หนึ่งทุ่มเนี่ยเดี๋ยวจะออกไปตกหมึกนะคะ นี่บรรยากาศตอนเย็นโคตรดี ทุกคนโคตรดี บอกเลย บรรยากาศดีมาก อันนี้เป็นหมึกที่น้องเขาไปสาวมานะคะ ตอนที่ตอนกลับมาโฮมสเตย์นะคะ เป็นหมึกสายนะ ที่อยู่ในไอ้กระดองหอยอะค่ะ เมื่อกี้ เดี๋ยวเราจะมาชิมกัน อันนี้คือลวกแล้วนะคะ แล้วก็เป็นน้ำจิ้ม ซีฟู้ดนะคะ ชิม อืม อร่อยมากทุกคน สดนะคะ น้ำจิ้มคือเด็ดมาก ต้องมาลอง วันนี้เราได้แบบยี่สิบกว่าตัวเลย คือ น้องบอกว่าโชคดีมากนะวันนี้ นี่ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ กำลังตกหมึกกันนะคะ ท่ามกลางสายฝนไม่รู้ว่าจะได้หรือว่าไม่ได้นะคะ ก็ จะเป็นไฟนะคะ เอาไว้ล่อหมึกนะ ก็ฝั่งนี้ด้วยนะคะ สามารถ ตกได้เลยนะคะ ก็คือจะนั่งข้างเรือตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่ทุกคนเราจะหย่อนลงไปแล้วนะ หย่อนแบบนี้ใช่ไหม มื้อเช้า นี่นี่หมึกที่ไปตกปลาเมื่อคืน
ขอพริกไทยอย่างเดียวของเรา ได้ค่ะแม่
ข้าวต้มทะเลกับบรรยากาศตอนเช้า
กระเทียมเจียวไหมลูก
สำหรับคนที่สนใจนะคะจะมาเกาะไม้ซี้นะคะ มาได้เลยเกาะไม้ซี้นะคะอยู่ที่เอ่อเป็นเกาะไม้ซี้ใหญ่นะคะ เป็นโฮมสเตย์เกาะไม้ซี้นะคะ วันนี้เรามาโปรแกรม สองวันหนึ่งคืน คนละ สองพัน บาทนะคะ ขั้นต่ำเนี่ยก็คือเขาจะต้องมี เจ็ด คนนะคะ แล้วก็รับได้ แบบไม่เกิน สิบสี่ คนนะคะ ส่วนมันจะมีโปรแกรม สามวันสองคืนด้วยนะคะ ทุกคนราคา สามพันห้าร้อย บาทค่ะ วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะคือบรรยากาศดีมากที่นี่นะคะ เหมาะมากสำหรับคนที่อยากจะมาพักผ่อนนะคะ แล้วก็จะมาดูว่าเอ่อการใช้ชีวิตนะคะของชาวประมงแบบเบื้องต้นเนี่ยเขา แบบใช้ชีวิตยังไงบ้างนะคะ ก็แนะนำเลยคือสวยมากบรรยากาศดีมากอาหารอร่อยมากค่ะ แล้วก็ส่วนสัญญาณนะคะ ก็จะมีแค่สัญญาณพวก เอ ไอ เอส นะคะมีอยู่นะคะ แบบมีบ้างนะบางที่ส่วน ดี แท็ก เนี่ยก็คือไม่มีเลยค่ะเอ่อสำหรับไฟฟ้านะคะ จะเห็นว่าด้านหลังเนี่ยมันจะมีเครื่องปั่นไฟนะคะ มีจะใช้ได้ตั้งแต่หกโมงเช้านะคะ จนถึง เริ่มหกโมงเย็นจนถึงหกโมงเช้านะคะ ก็จะปั่นไฟส่วนพวกไดร์เป่าผมหรือว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าที่มันใช้แบบ ใช้ไฟเยอะๆนะคะ ก็ไม่แนะนำให้นำมาเพราะว่ามันไม่ได้ใช้ เพราะว่ามันไม่พอนะคะ ไฟไม่พอ สวยบรรยากาศดีทุกคน ดู สวยมาก ค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะกลับกันแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย